พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 17 มิถุนายน คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณเชอริน แรมสตัด มินนิโซตา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เพียงพอ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 3 พระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป คุณเชอริน แรมสตัดเป็นพยานว่า
ดิฉันเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มีรอยสักบนข้อมือของเธอเขียนว่า เพียงพอ แม้ว่าดิฉันจะสงสัยว่ามันมีความหมายกับเธออย่างไร แต่ดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก หลังจากเกษียณอายุ ดิฉันเริ่มสงสัยในเอกลักษณ์ คุณค่าในตนเอง รวมทั้งเป้าหมายในชีวิตของดิฉัน เป็นเวลาเกือบ 50 ปี ที่ดิฉันระบุตัวตนด้วยการงานอาชีพ ครั้งแรกเป็นทนายความ ต่อมาเป็นผู้พิพากษา และสุดท้ายเป็นอาจารย์ แต่เมื่อออกมาจากอาชีพการงาน ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะแนะนำตัวเองอย่างไร หรือดิฉันมีค่าอะไรในการมีส่วนช่วยเหลือโลก และดิฉันก็นึกถึงรอยสักของผู้หญิงคนนั้น คำว่า เพียงพอ คุณค่าในตัวดิฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง หรือหน้าที่ที่ได้รับ พระคัมภีร์ได้บอกว่า ความสำเร็จของดิฉันไม่มีผลต่อความรักของพระเจ้าที่มีต่อดิฉัน การสถิตอยู่ของพระเจ้าจะนำในแต่ละก้าวที่ดิฉันทำ และเมื่อใดก็ตามที่ดิฉันรู้สึกว่าไร้ค่า หรือไม่มั่นใจในตัวเอง ดิฉันได้รับการย้ำเตือนว่า พระเจ้าทรงรักดิฉัน โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำสิ่งดีของดิฉัน และนั่นก็เพียงพอแล้ว ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นที่พอพระทัยพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อจิตใจที่ขอบพระคุณในความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เมื่อใดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมองหาคุณค่าและจุดมุ่งหมายจากความสำเร็จทางโลก ขอทรงช่วยให้ข้าพทั้งหลายระลึกว่าในสายพระเนตรของพระองค์ ข้าพระองค์มีค่าเสมอ และเป็นที่พอพระทัยพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ